วันนี้จิมจะมาต้มน้ำมะตูมนะคะ ก็ใช้มะตูมเนี่ยค่ะสวยๆแบบนี้เลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำมะตูมไปล้างน้ำสะอาดก่อนค่ะ แค่ล้างฝุ่นออกนะคะ สัก สองสาม รอบ ระหว่างนี้เราก็ต้มน้ำไปด้วยนะคะ จิมใช้น้ำทั้งหมด สิบ ลิตรนะคะ ใส่มะตูมลงไปเลยค่ะ มะตูมที่เราล้างน้ำเมื่อกี้นะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็จะใส่เกลือนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณสักครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็จะใส่ใบเตยไปด้วยเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ นี่ค่ะ ใบเตยเดี๋ยวเราไปล้างก่อน ล้างทีละใบนะคะ เพราะว่ามันจะมีคราบฝุ่นตรงนี้เนาะ เราต้องถูๆแบบนี้ค่ะ ใบเตยที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะนำมาฉีกค่ะ หรือว่าเด็ดมันให้มันสั้นลงนะคะ แบบนี้จะหั่นก็ได้หรือว่าใช้มือบิดแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยบิดแบบนี้จะทำให้น้ำมันหอมระเหยของใบเตยออกมาด้วยนะคะ เวลาต้มเนี่ยจะหอมขึ้นด้วยนะ ใส่ลงไปในหม้อเลยไม่ต้องรอให้น้ำเดือด จากนั้นกดใบเตยให้จมน้ำนะคะ แบบนี้ เคล็ดลับสำคัญในการต้มน้ำใบเตยน้ำมะตูมให้หอมนะคะ คือต้องปิดฝาหม้อนะคะ อบไว้เพื่อให้กลิ่นหอมอยู่ในหม้อค่ะ เราจะใช้เวลาต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ไฟอ่อนๆค่ะ น้ำมะตูมที่เราต้มไฟอ่อนๆนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง พอครบเวลาแล้วเราจะตักเศษมะตูมกับใบเตยออกค่ะ สังเกตสีของมะตูมเนาะจะมีความซีดลงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวนะคะ สูตรนี้น้ำสิบลิตรนะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งกิโล ดูให้น้ำตาลละลายดีก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ความหวานสามารถปรับหรือว่าเพิ่มลดได้ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเตรียมหม้ออีกใบหนึ่งแล้วก็ผ้าขาวบางเดี๋ยวเราจะกรองน้ำมะตูมอีกรอบหนึ่งค่ะ มันจะมีเศษของใบเตยมะตูมที่หลงเหลืออยู่นะ น้ำจะได้ใสดีค่ะ กรองแบบนี้เลยนะคะ จะเห็นว่ามีเศษเม็ดมะตูมอยู่นะ นิดหน่อยแล้วก็เศษเปลือกมะตูมที่มันร่วงลงไป เนื้อมะตูมแล้วก็เปลือกมะตูมนิดหน่อยนะคะ เนี่ยเราจะได้น้ำใสๆแบบนี้เลยค่ะ พักไว้ให้เย็นนะคะ จากนั้นก็ใส่เหยือกแช่ตู้เย็นไว้หรือว่าจะใส่ขวดก็ได้นะคะ เก็บได้นานประมาณสองสัปดาห์ค่ะ
รสชาติหอมหวานอร่อยมากเลยค่ะ